เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ครับ อันนี้ มีอะไรวะพี่
เปิดเลยไหม
เข้าหมดเข้าหมดเลยใช่ไหม
ลูกเล็กมากเลยอ่ะ ดูน่ากินอ่ะเราจะยืนตรงไหนอะเข้าหมดอ่ะ
ก็ค่อยๆเข้าทีละคนนะ เปิดให้กัน สวัสดีค่ะเล็กนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ รุ่นนักการตลาดรุ่นใหม่ค่ะ
แบ่งนักการตลาดรุ่นใหม่ครับ
นอนนักการตลาดรุ่นใหม่ครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
วันนี้เรามาพบกับร้านขนมไทยบ้านต้นน้ำเนาะ
ขนมไทยวันนี้พามาชิม
ของอำเภอไหนคะ
ของอำเภอบางไทรนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ของอำเภอบางไทรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
อันนี้ก็ ใช่แล้วครับไปดูกันเลยครับขนมไทยหน้าตาสุดแสนจะอร่อยมากันที่ ลูกชุบนะครับลูกชุบนี่มีหลากหลาย รูปทรงนะครับสีสันสวยงามนะครับก็ราคานะครับกล่องเล็กนะครับราคา 20 บาทนะครับกล่องใหญ่ราคา40 บาทเท่านั้นนะครับ นี่เป็นลูกชุบ อร่อยนะครับแล้วก็จะเป็น ต่อมานะครับเป็นขนมชั้นนะครับ
ค่ะขนมชั้นนะคะก็จะเป็นขนมชั้น ในรูปทรงที่เป็นดอกกุหลาบนั่นเองนะคะเป็นชิ้นเล็กพอดีคำค่ะ น่าทานมากเลยค่ะขนมชั้นอันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
ด้านนั้นจะเป็น ชั้นกุหลาบค่ะ จะเป็น
อ่า
แต่ถ้าเป็น
กล่องละ20 บาทเท่านั้นนะคะ
ด้านนี้เราก็จะมีทองหยอดเอ้ยทองหยิบ
นี่ค่ะ ทองหยิบน่ากินมากเลยค่ะ ทำมาสดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่นำมาขายค่ะ
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นขนม
สังขยาฟักทอง น่าทานมากๆเลยนะคะ
น่ากินอ่ะ
ท่านใดสนใจก็แวะกันเข้ามานะคะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ชื่อ ร้านขนมบ้านต้นน้ำนะคะ ขนมอร่อยสดทำใหม่ทุกวันนะคะ
ค่ะ ของดีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ
ก็จะมีเป็นขนมตาล
อื ม
ชิ้นเล็กพอดีคำเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ทำกันมาสดๆเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
หน้านี้ต้องข้าวเหนียวมะม่วงแล้วครับ
พลาดไม่ได้แล้วนะคะ กับข้าวเหนียวมะม่วง อ้าวมีขนมตาลชิมไหม
อ๋อมีขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
เอ้ยดู
จุ๊บ แพนกล้องไป
เอจมูเอแค เดี๋ยวจมูเอแควะ
ติดดิพี่
ค่ะ
ครับ
เอาออกไปแล้ว
อะไร
อะไรโอเค
บอก
ไม่ชิมเหรอพี่
ต้องมาเพนตรงนี้
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
อันนี้กล่องละเท่าไหร่คะ
35 นะครับ
35 บาทนะคะสามกล่อง
เดี๋ยวเราต้องอุดหนุนแล้วล่ะครับ
อ่า
ร้อย
ใครจะซื้อนะครับ
เพราะน่าทานจริงๆครับข้าวเหนียวมะม่วง เอาไว้ใช่ไหม
อุ้ยหอมขนมตาลมากค่ะ
อ่า ซื้อเลยซื้อเลย
เอามะม่วง3กล่องครับ
สาม
นี่เราอุดหนุนกันสดๆเลยนะครับ
ของเขาอร่อยจริงๆนะคะ
เราต้องลองเพราะน่ากินจริงๆครับน่าทานนะครับ
อ่า
เลยไงต่อพี่
สามกล่องร้อย
ท่านใดสนใจก็แวะกันเข้ามานะคะศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีทุกวันศุกร์นะคะอาทิตย์หน้าก็เข้ามากันได้นะคะที่
ใช้จ่ายแบบ
ร้านขนมบ้านต้นน้ำนะคะ
จะอยู่ตรงด้านข้างของธนาคารกรุงไทยนะคะ
อ่า
มากันได้เลยนะครับรีบๆมากันนะครับเพราะว่า ของใกล้หมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเพราะของขายดีนะค
อ่า
ใช่แล้ว
ะ
ใช่ของอร่อยและที่สำคัญแม่ค้าน่ารักมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ